มาอีกแล้ว ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ หมาน หมาน พี่น้องครับ ว่าสิมากู้เบ็ดล่ะครับผม กะกู้ตะเดิกแน่ครับมื้อนี้ มันบ่ค่อยถืก มันตัวน้อยครับ ปลาถืกแต่ตัวน้อยๆ ก็เลยอยากกู้ไวครับ ประมาณตี 2 กว่านี่แหละครับ กู้หลังแรกมาถืกเลยครับนี่ หลังแรกย่างมา แต่ว่าหางตัวบ่ใหญ่หรอกครับผม ปลาค่อน้อย นี่แหละครับ มีแต่ตัวจังซี่แหละ ตัวน้อยๆ ครับผม ก็เลยอยากกู้เบ็ดกลับไว มีปลาค่อน้อยครับ แต้มแรกมันล่ะครับ อีกแล้ว อีกแล้ว ป๊าด เสียงปลาทางหน้า เสียงปลาสวบนะครับ โอ้ มัน เออ <laughs> ตัวปลาไหมพี่น้อง นี่แหละครับ มีแต่รุ่นนี้แหละ มันเลยบ่อยากสิมันปานใด <laughs> ตัวน้อยแฮงครับ ขี้ร้ายก็จักส่ำขวดเอ็มร้อยนี่ก็ไคเลยครับ นี่มีแต่ตัวรุ่น 2 นิ้วนี่แหม แถมกินเลิกอีกต่างหากนะ อ่ะ ปลดปลากันนะพี่น้อง ไซส์เดิม <laughs> ตัวส่ำเก่าล่ะครับผม ตัวปลานี่ บางทีปลากินเหยื่อเขียดสิตัวใหญ่ <laughs> เหยื่อตัวน้อยๆ ครับ นี่ส่ำด้ามมีดนี่ไหมพี่น้อง โอ้ย ตัวปลา เสียงปลาสวบ ปัวปลา ปัวปลา มีแต่บอก เป็นตะตัวใหญ่ๆ เลยครับ เสียงในกลางไฮ่นา แต่ว่าบัดมาถืกมีแต่ตัวน้อยๆ ตัวใหญ่บ่เข้าข้าง บ่แล่นข้างคันแทครับ ตัวใหญ่อยู่กลางไฮ่นา ใส่นี่แหละครับผม ปลาตัวน้อย เบ็ดหายไปไสล่ะพี่น้อง ถืก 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 ถืกแล้ว พุ้นน่ะ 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 โอ้โห ตัวนี้ก่อน ตัวนี้วางไว้ก่อนครับผม ตัวนี้ก่อน โอ้ย คันเบ็ดโกงเลย โอ้ ตัวนี้อยู่ ตัวงามๆ เลยครับผม ตัวใหญ่ก่อนพี่น้อง <laughs> ตัวน้อยมันไว้มัน โอ้ย เกือบมันหลุด มึงครับ เบ็ดเกือบหลุด ตัวงามอยู่ครับ คันแม่นถืกใส่นี่เนี่ย โอ้ย ยามเบิดคืน ใส่เบิดคืน มันตัวน้อยไหมครับ ก็เลยกู้ไว้ งามๆ มาแล้วครับผม นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวน้อย ถืกเฮี้ยงกันเลยครับ ตัวน้อยๆ มันกินเลิก กินเลิกครับ ปลดตายอีกแล้ว พี่น้องครับ สงสัยปลาถืกอีกแท้ครับข้างหน้า ผมได้ยินเสียงมันดิ้นครับ เสียงดิ้นแฮงส่ำนะ บัดยามสิมากู้จั่งใดจั่งมาถืก อันนี้ก็ถืกครับ เจ้าตัวน้อย ถืกเฮี้ยงกันอีก เอาหลุดซ้ำพี่น้อง มันคายเขียดครับ ตัวน้อยแฮง แต่อันเสียงดิ้นนั่น ผมว่าบ่แม่นตัวนี้หรอกครับ เสียงดิ้นบักแฮง มันจะอยู่ข้างหน้าพุ้น หลังใดล่ะ เงียบไปซะซื่อๆ พี่น้อง แม่นแล้วเหรอ แม่นตั๋วผมติครับ โอ้ เสียงดิ้นมันปลาถืกคักๆ เด่น นั่น นั่น แม่นแล้ว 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 แม่นแล้วครับผม นี่ล่ะ หลังใดล่ะ บ่ถืก โอ้ นี่ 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 หลังนี่ครับ ร้อน เสียงดิ้นบักอย่างแฮงเลยครับ นี่ ดิ้น ใหญ่สมดิ้นบ่ ตัวงามอยู่พี่น้อง เรียบร้อย โอ้ ตัวงามครับผม พ่อคนดิ้นแฮง ตัวใหญ่อยู่ มานี่แล้วครับผม เก็บ เก็บ เกาะเข้าตาเลย ไป ลงไป แม่นอีกแล้ว แม่นอีกแล้วครับ ตัวงามอยู่ครับ โอ้ย โอ้ย ยังกินมินอยู่ หลุดจำซะ เกาะข้างปากหน่อยเดียวเองพี่น้อง เกือบหลุดละ ตัวงามอยู่ครับผม เออ บัดยามมากู้คือถืกนำบาดนี่ โอ้ย แต่เสียดายแท้ ก็ได้เสียบเหยื่อไว้อีกฮะ ยามมื้อเช้าถืกอีกอยู่เด้นี่ผมว่า ช่อนเล็ก มึงนี่ <laughs> ปลาป่นตัวพี่น้อง <laughs> โอ้ย เสียงปลาเนี่ย กลางไฮ่นาพุ้นครับ ปัวปะปัวปะอยู่ เออ โอ้ย แข้วคมครับ ตกปลา ซุมหมู่ใหญ่เขาเอาเหยื่อจิ้งหรีดมาฆ่าหมดครับปลา โอ้ย พี่น้อง พรานแซมทางหน้า เห็นแต่ไฟ ฮ้องมาว่าพ้อเห็ดปวกครับผม เทิงจ่มว่าปลาหลุด <laughs> ตัวบักใหญ่หนึ่งครับ เพิ่นว่า โอ้ย หลุดซ้ำพะนะ แต่พ้อเห็ดปวกครับผม เดี๋ยวกู้เบ็ดเสร็จจั่งไปเก็บเอาเนาะพี่น้อง หาได้ไปใส่ป่นปลาครับ ว่าเห็นหมู่บ่ใหญ่ดอกครับ โอ้ หลังนี้นะ จมคักจมแน่แท้ โอ้ ขาด พี่น้อง ขาดซ้ำ เบ็ดขาดครับผม ฮอยถืกปลายเบ็ดจุ่มลงน้ำ ขาดซ้ำ พี่น้องครับ ใส่เบ็ดไว้หม่องนี้ครับ เบ็ดถอนหาย หม่องน้ำไหลพอดี กบใหญ่เต้นลงนี่ครับ ตัวบักใหญ่เต้น แต่เบ็ดผมถอนหาย เป็นจั่งใดน้อเนี่ย เข้าก็คือหนาๆ อยู่ เข้าบักอย่างหนาเลยครับ มันต้องข้ามมาพี้แท้ๆ คันมันถืกปลา เบ็ดกับคันยาวๆ เข้ากันนะ ยังดิ้นๆ เอาคันเบ็ดตัวนี้พี่น้อง โอ้ย เบ็ดหัก เบ็ดผมหัก พุ้น เอา ดึงแล้ว อิหยังล่ะ นี่พี่น้อง เบิ่งเบ็ดขาดเคิ่งเลย หักเคิ่ง อู้ ลากมาไกลแท้พุ้นน่ะ แต่พุ้น นี่ดึงอยู่เด้ครับผม อิหยังล่ะ โอ้ ลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง นี่อิหยังล่ะ บ่ทันได้กล้าจกกล้าจับกันเลยครับ บ่เห็นโตนี่ แฮ่งเหยียบงูสองตัวแล้วครับผม โอ้ เขียด เขียดยังอยู่นี่อยู่ มันเขียดพี่น้อง มันหลุดออกจากเบ็ดครับนี่ เขียด มันเป็นปลาหรือกบ หรืออิหยัง ก็บ่เห็นตัว คันเบ็ดกัน ป๊าด จมลงข้างล่างหมดครับ โอ้ พี่น้อง เดี๋ยวผมหาวิธีเอากันครับผม เห็นตัวแล้วพี่น้อง กบครับผม กบอีกแล้ว กบเฒ่านี้ โอ้ ตัวใหญ่เลยครับ มี ว่าอยู่ มันเต้นลงอยู่เนี่ย ยังอีกตัวหนึ่งอยู่เลยครับ มันเต้นลง ป๊าด ตัวกบตัวนี้เนี่ย ต้องพ่อเบ็ดผมถอนมาไกลละ หักพร้อมเบ็ดก็ได้ คันเบ็ดหักเลยเนี่ย บ่ทันได้กล้าจับกล้าบายแล้วครับผม ก็ย้านเป็นงูเนาะ เอ้ย กบตัวที่สองแล้วครับ บางแลงก็ได้ตัวหนึ่ง แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ปานนี้ อันนี้กบเฒ่าเลยครับ มันไงพี่น้อง ตัวกบเนี่ย อุ้ย อ้าย อยากเม็ดบาดนี้ ป๊าด กบตัวนี้ พี่พ่ออีแม่ โอ้โห บักเอฟเลยครับผม แม่ เป็นไดบาดนี่ หมานครับ หมานบาดนี้ โอ้ย ได้อ่อมแล้ว สองตัว บ่ได้ป่นแล้วบาดนี้ คันเบ็ดหักเลย หาเก็บครับผม พี่น้อง หมานแล้วครับ หมาน หมาน โอ้ย กินอ่อมกบแล้วบาด คนน้อย ยังที่เกี่ยวมาครับพี่น้อง มันหลุดแล้วติ โอ้ย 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 ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ โอ้ นอนเอเลดอยู่ บ่ติงบ่นี่เลย ใส่มาเฝ้ากันครับผม คือบางครับ คือมัน โอ้ย เนาะ เอายาก โอ้ย ตัวใหญ่กว่าหมู่เลยครับที่ได้มา ตัวนี้แหละใหญ่กว่าหมู่ มันจัมโบ้เลยครับผม เอ้ย ว่าแม่นสิบ่ได้ตัวใหญ่นี่ ว้าโธ่ สุดยอดครับตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้ มาถืกบัดยามกู้ โอ้ พูดน่ะเสียงปลาไหม หมานแล้วครับผมหมานหมานแจ๋วแจ๋วตัวนี้ ใหญ่กว่าหมู่เลยครับ ใส่มาทั้งคืนนี่ตัวนี้แหละใหญ่กว่าหมู่ เก็บก่อน ใกล้สิเบิดแล้วครับเบ็ดเหลืออีกประมาณ 1 2 3 4 5 6หลังครับผม ขอใหญ่ขอใหญ่หมานหมาน เอาอีกแล้วครับผม ดอกกูนขึ้นหมานครับ ยังล่ะ สิกบอีกแน่ๆ <laughs> แต่ว่าเสียงดินคือปลาล่ะครับพี่น้อง เจอล่ะ มันหลุดละตัว โอ้ย อยู่ ครับ ช่อนเล็ก ใส่ปนหมานหมานหมาน หมานอีกแล้ว เสร็จเรียบร้อยนี่หลังสุดท้ายครับผม บ่ถือแล้วครับผม เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งผลงานเด้อพี่น้องหมานอยู่ครับรอบนี้มากู้นี่ ใช่กว่าบางอันช่วงหัวค่ำ ช่วงเด็กอยู่ ถือก็โตหน่อยๆบัดพอตอนรอบมากู้นี่ใครแน่ครับมีโตใหญ่แน่ แต่ว่าปลาใหญ่กินรอบดึกครับโอ้เสียดายคันแม่นบ่ฟ้าวกู้ เสียบใหญ่จักรอบนึงคิดว่าสิได้ตัวใหญ่ รอบเช้าอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ผมว่านะ เดี๋ยวขอไปเบิ่งผลงานเด้อพี่น้องครับ ครับพี่น้องผลงานกูเบ็ดพันแซมครับนี่
นี่ครับมีแต่เหรียญปลาครับนะ
<laughs> มีแต่ตัวน้อยๆพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เอาไปแพร่ตากแดด มาทำกับแพร่ไว้หนึ่ง นี่ครับว่าพ่อเห็ดปวก ผมว่าแม่นหลายครับพี่น้องบ่หลายดอกครับนี่ เอาใส่ป่นปลาพอดีแหละนี่ป่นใส่ปลา ดอกงามๆเลยครับ ค้นหาจน ปลาเพื่องกับบ่เห็นมีอีกมีส่ำนี่แหละครับ พันแซมพี่น้องบักใหญ่เลยครับ ว่าเป็นปีกิโลโอ้ปลาไหล ได้สองตัวเลยครับปลาไหล เอ้ยจำเกือบบ่หุ่มครับเมืองพี่น้อง ยกโชงสูงเนี่ย เอาไฟหันออก บักใหญ่เลยครับ โลกลัวหุ่นละ
หนัก
มันอ้วน มาเมืองผลงานครับผมกู้เบ็ดมานี่มาเมืองกบเถาตัวนี้ ไปรอบใดก็เห็นนางโคโมโคโมอยู่ มารอบนี้ตายเลยครับเรียบร้อยถือเบ็ด นี่ครับ กบเฒ่าใหญ่ ยอดเลยครับ ได้อ่อมแล้ว ได้อ่อมแล้ว เป็นสองตัวพอดี บางแลงถืกตัวหนึ่ง นี่ครับ บาดนี้ปลา ตัวใสงามๆ ครับ สวย ปลาค่อใหญ่มาหั่นหลุดมือเกือบเป็นตกน้ำ กดออกว่ะ กดยกเลิก นี่ครับ ตัวนี้เกือบเป็นหลุดมือ หลุดแล้วครับ คุบเลยทั้งกันแท้ ตัวสุดท้ายมาหั่น นี่พี่น้องมาเบิ่ง นี่นะครับ เห็นบ่ นี่แหละ ผลงานตอนเช้า สิประมาณนี้แหละครับผม นี่ มึงในกระสังนี่ มึงในกระสังไง เห็นบ่ โอ้ บ่เห็นหู เห็นบ่ มึงเด้อพี่น้อง หมานอยู่ดอก โอ้ย ยังบ่ค่อยเห็นดอก สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงส่ำนี้นะครับผม ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์นำนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ